สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอลียาสเปนนะคะ วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะพามาดูกล่องเก็บฟัน เอแต่เดี๋ยวขอหาก่อนนะ แต่เต้นนี่ไงทุกคน ก็คือสภาพผมยังไม่ดีเลยหนู หนูต้องแบบอือ แบบนี้ก่อน มา โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยตึ้งตึ้งตึ้ง ก็คือหนูยังไม่ได้เขียนอะไรมากนะคะ อ่ะเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนรู้ไหมหนูมีฟันหลุดแล้วสองซี่เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเนี่ย นี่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 ข้างในเนี่ยขาวๆอ่ะเห็นปะ ไม่เห็นเหรอเอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเข้าไปในโน้ตบุ๊กว้า อ่ะนี่นะคะ ซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่สองค่ะ เออนี่เสียบตรงนี้นี่ใส่ตรงนี้ อ่าแล้วซี่ที่สามผมกำลังจะไป นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูให้ดูฟัน มันก็จะเหลืองนิดหน่อยนะเพราะว่าฟันแท้มันเหลือง โอเคค่ะแต่ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนที่หนูจะลาไปนะคะ หนูมีคำถามให้เพื่อนๆถ้าใคร นะคะ อยากจะสนใจซื้อกล่องเก็บฟันของหนูนะคะก็สามารถซื้อได้ที่เอ่อ Lazada เอ้ยไม่ใช่ของหนูสิ ที่หนูซื้อมานะคะจาก Lazada นะคะเลือกเป็นอะไรก็ได้เลือกแบบมีตัวก็ได้นะคะแต่หนูจะเลือกมาแต่หัวนะบ๊ายบาย